ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวอัปเดตหน้าร้านนะคะ ประจำสายๆวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 พบกับแม่ค้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมและคนเดียวนะคะ เป็นทั้งเจ้าของร้านเอง รีวิวเอง ขายเอง จัดส่งสินค้าเองค่ะ ทางเราไม่มีเซลล์ ไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ รถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ ของจังหวัดอุดรธานีเป็นอีกหนึ่งร้านในจังหวัดอุดรธานีนะคะ จำหน่ายเงินสดค่ะ ไม่มีไฟแนนซ์ให้นะคะ แต่ว่าหมวดอุปกรณ์ลูกค้าก็สามารถ ติดต่อบริษัทศักดิ์สยามใกล้บ้านลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าอยากจะผ่อนอุปกรณ์ค่ะ อนุมัติง่ายอนุมัติไวนะคะ ส่วนเป็นกลุ่มของรถไถ ก็จะเป็นธกสใกล้บ้านของลูกค้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ B2140S คันนี้จดทะเบียนปี 64 ตัวรถ ตะแกรงโครงกันอ้อย ผานดันดินแบบคานโค้งค่ะ แล้วก็มากับผานพรวนตรงตามรุ่นตามสเปคสวยเดิมทั้งคันสีเดิมทั้งคัน 100 กว่าชั่วโมงนะคะ 229,000 บาทค่ะ 229,000 บาท B2140S ค่ะ รถทุกคันของเรามีโปรโมชั่นให้ทุกคันเลยนะคะ รถคันละ 10,000 บาททุกคันเลยค่ะ ราคาขายก็เป็นราคาขายท้องตลาดทั่วๆไป ใกล้เคียงกันกับทุกๆร้านนะคะ แต่ว่าทางเรามีโปรลดให้คันละ 10,000 บาทค่ะ รถทุกคันมีเล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ บางคันก็ เป็นรอเล่มก็มีนะคะ บางคันก็เป็นรอเล่มก็มี บางคันก็มีเล่มให้พร้อมทุกคันค่ะ คันนี้เป็น B2140S ปี 65 ตัวรถแล้วก็โรตารี่ RX 85B นะคะ สวยๆ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาทค่ะ พวกโรตารี่ 182 183 165 มือสองก็พอมีแบ่งอยู่นะคะ ส่วนของใหม่ก็มี พร้อมจำหน่ายเฉพาะ 185 ค่ะ L4018 SP คันนี้จดทะเบียนปี 65 ค่ะ ตัวรถตัวถ่วงด้านหน้าแล้วก็มากับตัวตัดหญ้าสินค้าใหม่ของบริษัทตาเพชรขนาด1เมตร20 เซนค่ะ สีเดิมทั้งคันสวยเดิมทั้งคันเลยนะคะ เอาไปใช้ตัดหญ้าในท้องไร่ท้องนาตามสวนต่างๆนะคะ ตัวนี้ 339,000 บาทค่ะ ได้ตัว 40 แรง SP ไปใช้งานนะคะ 339,000 บาทค่ะ L3218 SP นะคะ แต่ว่าทางเราติดสติกเกอร์ตัว 40 นะคะ ตัวนี้เป็น L3218 SP จดทะเบียนปี 664 65 นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานบุกเบิกให้นะคะ ผานบุกเบิก 3 ใบตรงตามรุ่นของเขาค่ะ DP 22 3C จะเป็นรหัสตัว C นะคะ ตัวนี้ 329,000 บาทค่ะ 329,000 บาทค่ะ แล้วก็มีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าฟรีทุกคันนะคะ จัดส่งให้ฟรีในระยะไม่เกิน 300 กม.ด้วยค่ะ L5018 SP คันนี้จดทะเบียนปี 64 ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วมากับผานพวนตราช้างนะคะ เป็นผานพวน DH 22 4F ค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวนี้ 499,000 บาทค่ะ 499,000 บาทสำหรับ 5018 SP ปี 64 ค่ะ L5018 ปี 62 ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานบุกเบิกนะคะ ผานบุกเบิกตรงตามรุ่นของเขาค่ะ DP 224F นะคะ DP 224F ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ 419,000 บาทค่ะ 419,000 บาทค่ะ ใบเกตนะคะ คันนี้เป็น L5018 SP ปี 66 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วมากับผานพวนใหม่ของบริษัทตราเพชรใบ 24 นิ้ว 5 ใบนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ แต่ว่าได้เป็นหางใหม่นะคะ ตัวนี้ 539,000 บาทค่ะ 539,000 บาท 50 แรง SP ปี 66 4018 SP ปี 65 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วมากับผานพวนค่ะ มากับผานพวนตรงตามรุ่นของเขาค่ะ DH 22 5E Heavy Plus ค่ะ สีเดิมทั้งคัน ชั่วโมง 900 เท่านั้นเองนะคะ ไม่เยอะค่ะ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทค่ะ L 4018 SP ปี 64 นะคะ L 4018 SP ปี 64 1,500 กว่าชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วมากับผานพวนตาช้างตรงตามรุ่นของเขาค่ะ DH 22 6E Heavy Plus นะคะยางหน้ายางหลังก็อยู่ที่ 75-80% ค่ะ 389,000 บาทค่ะ 389,000 บาท เบาะจะเปลี่ยนให้ใหม่อยู่นะคะ สต็อกเบาะแม่ค้าหมดค่ะ L4708 ตัวนี้เป็นตัว DT ค่ะ เสาหลังคาแบบกลมมากับคานโค้ง ใบเกตดูใบเกตสวยๆเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ตัวนี้สีเดิมทั้งคัน ตัวรถผานดันดินแล้วมากับผานพวนตราช้างสวยๆเลยนะคะ มากับผานพวนตราช้างสวยๆ DH 24 6F ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาทค่ะ รถทางร้านของเราก็จะลงเลข 9 ทั้งหมดเลยนะคะ 9 หน้า 9 หลัง 9 ไปข้างหน้าค่ะ MU 4902จนคันนี้จดทะเบียนปี 64 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ชุดยางต่างๆ นี้เป็นเดิมทุกจุดสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ 85 ชั่วโมงการทำงานค่ะ การันตีได้เลยนะคะ ตัวนี้รถออกมาแล้วไม่ได้ใช้งานค่ะ เขามาแค่ตัวรถใบดันทางเราก็เลยไปหาหางพวนมาให้นะคะ เป็นของโรงกลึงค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 549,000 บาทเท่านั้นเอง 549,000 บาทค่ะ MU 4902 L3608 เป็นตัว DT ค่ะ ตัว DT เป็นเสาหลังคาแบบกลมนะคะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วมากับผานพวน ค่ะ พวกตัว DT รถจะต้องเก็บสีนะคะ คันนี้ก็เก็บสีให้ทั้งคันค่ะ เก็บเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ 249,000 บาทค่ะ 249,000 บาทค่ะ L3608 DT เป็นคานโค้งนะคะ เป็นคานโค้ง ตัวรถผานดันดินแล้วก็จะให้เป็นผานพวนค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเป็นถ่ายของเหลวบวกทั้งงานสีค่ะ L4018 SP ปี 66 นะคะ ตัวรถชุดตักแล้วก็มีถังถ่วงให้ค่ะ สีเดิมทั้งคัน แต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเป็นน้ำบ่อนะคะ เขาใช้อยู่ในฟาร์มวัวค่ะ ใช้อยู่ในฟาร์มวัวแล้วทีนี้มันเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรน้ำมันกัด น้ำมันกัดเนาะสีเขาก็เลยไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับตัวคานโค้งปกติเขาก็จะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรตายสีเนาะค่ะ แดดเขากิน แดดเขาเลียเนาะค่ะ สวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ ดูยางนะคะ ตัวนี้ใช้งานเพียงแค่ 200 ชั่วโมงจริง ๆ เลย 459,000 บาทค่ะ 459,000 บาท L4508 ตัว DI Special นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดค่ะ L4508 DI Special ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วมากับผานพวนค่ะ 246 นะคะ เป็นผานพวน 6 ใบ ใบผานนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ใบผานเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ยางใหม่อีก 4 เส้นนะคะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟส่องผานติดให้ใหม่หมดเลยค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว รถเก็บสีทั้งคันค่ะ คลัตช์ไม่เคยแกะนะคะ ตัวนี้ 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาทค่ะ ข้ามจากคูโบต้ามาเป็นยันม่า1คันนะคะ EF 393T ตัวรถผานดันดินแล้วมากับผาน 6 ค่ะ ผาน 6 ตรงตามรุ่นของเขานะคะยางใหม่ 4 เส้นค่ะ ตัวนี้ 259,000 บาท รถจดทะเบียนปี 62 ค่ะ เป็นตัวใหม่นะคะสำหรับ 39 แรง วันนี้รู้สึกว่ารถอีแตนนี่แบบวิ่งไม่ขาด ไม่ขาดช่วงไม่ขาดสายเลยนะคะ เสียงดังค่ะ ร้านของเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้เข้าตอกเข้าซอยนะ ฟอร์ดก็มีนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่เคยเดินลงไปในกลุ่มของฟอร์ดเลยจะเป็นเฮียแกลงเนาะแม่ค้าก็จะอยู่แถวอ้อมๆแอมๆอยู่หน้าร้านเรานี่แหละ อีเซกิเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะอีเซกิจดปี 60 NT 554 ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วมากับผานพวน เมื่อวานแม่ค้าเอาไปรีวิวการทำงานให้แล้วนะคะ ผานเป็นวิเชียนค่ะ ผานเป็นวิเชียน ใบ 24 นิ้ว 2 4 6 6 ใบนะคะ ตัวนี้สวยๆเลยค่ะ เก็บสีกระทะล้ออย่างเดียวนะคะ แล้วก็คานใบดันดินค่ะ นอกนั้นภายในห้องเครื่องกับส่วนบนนี้สีเดิมหมดค่ะ ตัวนี้ 2,000 กว่าชั่วโมง 299,000 บาท ชุดไฟนี้ติดหมดนะคะ หลังคาก็ไม่มีแตกค่ะ 299,000 บาทได้อีเซกิ 54 แรงม้าไปใช้งานนะคะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับคูโบต้า คูโบต้ารุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4-5 แสนนะคะ แต่ว่าอีเซกิเขาไม่ถึง 300,000ค่ะ ตัวนี้ แต่ตอนออกของป้ายแดงมาก็ซื้อเท่ากัน แต่พอหล่นมาเป็นมือสองอีเซกิเขาจะตก แต่ว่ามันก็ตอบโจทย์หรือว่าคุ้มกับลูกค้าที่หาแบบว่ารถใหญ่แต่ราคาไม่แรงแล้วได้รถสวยๆด้วยนะคะ ตัวนี้ฝากอีเซกิไว้ด้วยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะลดให้ทุกคันคันละ 10,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นอีเซกิเป็นยันมาเป็นคูโบต้านะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ชุดตัก LA 588เพิ่งถอด ไม่มั่นใจว่าเฮียแกจะ <laughs> ปล่อยไหมหรือว่าจะเอาไว้ใส่รถค่ะ DCK ตัวยกล่องยากขึ้นเยอะมากๆ ไป 24 นิ้วโครงยาว1เมตร85 19,500 บาท ใบ 22 18,500 ค่ะ ผานบุกเบิกก็มีเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดระเบียบใหม่ค่ะ พวกนี้พวกริปเปอร์ทำอ้อยต่างๆนะคะ พวกผานพวนตราเพชรค่ะของใหม่นะคะ พวกตัวขุดมัน พวกตัวตัดหญ้าก็มีนะคะ ข้างหลังสวยๆค่ะ ขายดีเลยค่ะ ของตัวตัดหญ้าสินค้าตราเพชรของจังหวัดเลยนะคะ 40 ติดจองค่ะ 40 DT 40 SP ติดจองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สินค้าที่พร้อมจำหน่ายประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ พวกนี้อีกหลายคันนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมจำหน่ายค่ะ 50 แรง 2 คัน แล้วก็น่าจะเป็น 47 อีกคันหนึ่งค่ะ รอเก็บงานอยู่นะคะ ก็ยังไม่พร้อมจำหน่าย ส่วนที่พร้อมจำหน่ายก็คือเท่าที่แม่ค้ารีวิวเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ